เอ็งชอบตัวเล็กใช่ไหมล่ะ
กด
เหมือนเหมือนไอ้สากรุงทนไหม
จำชื่อแม่นจริงๆแก
ฉันจำแม่นนะผู้ช่วยพยาบาลก็ยังไม่เหลือเองนี่สุดยอดคนจริงๆชอบตัวไหนบอกเลย
เราสองคนพี่น้อง
ไอ้พอ
ไม่ใช่แม่เดียวกัน
คนละแม่
คนละแม่
แม่เธออยู่ที่ไหน
แม่ฉันอยู่บางใหญ่
ผิดกับแม่ฉันแม่ฉันอยู่เชียงราย รู้ไหมด้วยพ่อน่ะรักแม่ฉันมากกว่าแม่เธออีก
ไม่จริง
หยุดก่อน
เอ๊ะ
เฮ้ยชักท่าไปดีแล้วเฮ้ย
นี่เป็นคนเล็กของพี่เหรอ
คนเล็ก
หน้าเหมือนแม่มาก
มึงเคยเห็นเมียกูเหรอ
คนนี้คนโตเป็นเมียคนแรก หน้าตาคล้ายๆแม่นะเราเนี่ย
โอ้
เจ๊จูสบายดีไหม
แม่เหรอแม่จูเหรอ
โอเคพี่
โอ้ยเล่นอย่างนี้ไม่ต้องไหว้กูหรอก
เทปนี้อย่าได้ดู
ไอ้โหน่งถ้าเล่นอย่างนี้ไม่ต้องไหว้กูหรอกเออเต็มที่ไปเลยเออมันไม่แม่เต็มชิงร้อยมันไม่มีอาทิตย์เดียวหรอกมันมีหลายอาทิตย์ มีหลายอาทิตย์
แต่พอพูดอย่างงี้ก็พี่ก็ชอบอ่ะเพราะได้เอ่ยชื่อ
ใช่ใช่ใช่มันก็พูดถึงอีสากรุงทนมึงก็ชอบ
ฉันว่างานนี้
เฮ้ย แหมเปลี่ยนปั๊บเลยถ้ากูพูดถึงเนี่ย